วันนี้เตเตอร์จะไปเที่ยว Maritime Museum ครับ
เมืองที่เป็นเหมือนเมืองท่องเที่ยว เมืองจะไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นติดริมทะเล เราอยู่ที่มา Maritime Museum ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง เราซื้อตั๋วกันมาแล้วลูก Maritime Museum ข้างในก็จะมีเรือ นี่เป็นทางเข้าเขา ที่เนี่ยจะมี museum ที่เป็นเกี่ยวกับเรือสองที่คือ Maritime Museum จะเป็นเรือสมัยโบราณนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็น เอ็ม ดี Midway
ยู เอส Midway
ยู เอส Midway
พ่อตั้งแล้วพ่อกะว่าพูดผิดแน่นอน Maritime Museum นะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาด้านนี้มันก็จะเป็น museum เกี่ยวกับเรือโบราณ ก็จะมีให้เราเดินดูข้างในได้มีประวัติต่างๆ แล้วก็จะมีเรือหลายลำให้เราลองไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้เป็นเรือรบสมัยโบราณนะคะ อันนี้เป็น shipboat ที่ที่เวียดนาม บัลเลอร์เลย
เออ
นี่เรือเป็นแบบเลโก้อะครับ
ไหนไหนไหน
เลโก้
อืมจริงด้วย
ขนาดรองเท้าเจ้าก็ยังเป็นแบบของเลโก้เลย
ไหน
เลโก้มันพรีเมียม
เกี่ยวกันเหรอลูก
Tanker ที่จมตอนสงครามเนี่ยใส่ในรูปอย่างเงี้ย
แทงเกอร์เป็นว่าอะไรอ่ะ
Tanker คือพวกท่อท่อพวกท่อน้ำมันท่ออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้จม
เรือจมไงคะ tanker มันก็เลยเรือเรือมันเป็นอย่างเงี้ย tanker ก็เลยจม
เนี่ยเรือหัวคว่ำลงมาเดอเตอร์ในรูป
แล้วตรงนี้มีป้ายญี่ปุ่นอยู่ แล้วเขาเจอที่ญี่ปุ่นนะครับ
ไหนครับ
มีป้ายญี่ปุ่นอยู่บนเรืออยู่
อ๋อในเรือที่สู้ด้วยใช่ป่ะในนั่นนะไม่เห็นเลยมันสะท้อน อันนี้เป็นตอร์ปิโดนะครับ ที่ตอนที่ญี่ปุ่นเขายิงใส่มาเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพวกเรือแถวนี้
แต่ละประเทศนี้มีฝรั่งเศส อันนั้นเวียดนาม China ตุรกี
ไปดูเรือดำน้ำที่ชื่อ ยู เอส Dolphin ที่อยากดูกันครับ ยู เอส Dolphin นี่คือเขาทำอยู่ World Record มีสองอันเลยนะครับ
โอ้ record เรื่องอะไรครับ
เอาไปลงไปใต้น้ำลึกสุด
Launch Torpedo
Launch Torpedo ใต้น้ำต่ำสุด
ตอนนี้เราอยู่บนเรือดำน้ำนะครับ เราก็จะลงไปดูข้างล่างว่าในเรือดำน้ำเป็นยังไงกันตรงนี้เป็นที่นอนเขาต่อ
ที่ที่นอนเขา
อันนี้ห้องห้องโซน่าจับสัญญาณ ตรงนี้เป็นห้องวิทยุนะครับ ห้องสัญญาณสื่อสาร เป็นทางเดินแคบๆนะ ใต้เรือดำน้ำในเรือดำน้ำนี่แหละอุ๊บอุ๊บ
สองฮึบเห็นปะเห็นปะมองอีกเห็นข้างบนปะ
อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องทานข้าวเขาเหรอ ห้องครัวห้องครัวนี่ไงเขามีซิงค์ล้างจาน
ไม่เห็นมีจานเลยอ่ะ
นี่ไงเห็นปะเขานั่งกินข้าว
อืม อ๋อ นี่รูปสมัยก่อนเลยเขานั่งกินข้าวกัน พัดลมนี่ไม่ใช่ของสมัยก่อนเนาะ ไม่มีเครื่องกดน้ำแข็งด้วยอ่ะ
ไม่ใช่มีเดีย
ชื่ออะไรนะ
มีเดีย
มีเดีย
อ่ะไปเดินดูรอบๆเขาเป็นเรือโบราณเขามีอธิบายไหมว่าคืออะไร
ไม่มี
นะครับป่ะ
อ่ะเดินเลยครับเดี๋ยวเต้เดินทางนู้นเดินทางนู้นลูก
เรือลำนี้นะครับ ชื่อมีเดียนะครับ ที่เราไปเดินดูกันเมื่อกี้ ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ ก็ร้อยกว่าปี
มีเดียเขา still active นะคะ
หมายถึงว่าเขายังวิ่งอยู่เหรอ ยังให้บริการยังวิ่งได้อยู่เหรออืม
ไม่รู้ นี่จะแซนโซเวดอแต่อีกอันนึงไม่รู้อยู่ไหนค่ะ
คืออะไรอ่ะคือเรือรบเหรอ
ไปลองเดินดูไปดูแล้วแล้วเขาพิเศษยังไงอ่ะ
หนึ่งห้าสี่สอง
หนึ่งห้าสี่สองปี
เหมือน Pirate of the Caribbean เลยป่ะอันเนี้ย
ใช่แล้ว
คือเรือที่เขาเอาไว้ใช้ถ่ายเรื่องนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจลำไหนเดี๋ยวต้องเช็ค
ขึ้นขึ้นข้างบนกันไหม
ขึ้นไหมล่ะ
ไปสิ
กี่ปีอ่ะร้อยร้อยกว่าปีอ่าเรือลำนี้ชื่อแคลิฟอร์เนียนนะครับเตอร์พาไปเลย อันนี้คือปืนใหญ่
อันนี้คือเรือไพเรตใหญ่เลย
เหรอครับ
นี่ไงเป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนี้ของ pirate เหรอลูก
อ่าใช่แล้ว
เขาเขียนว่าไงครับ
แกอ่านเล่นอยู่
ไหนอะชื่ออะไรลำนี้
H จุด M จุด S จุด Surprise
เอช เอ็ม เอส Surprise เนี่ยเหรอ
ทำไมมีที่ยิงปืนจริงด้วยเหรอ
ใช่ครับไหน
เรือนี้เคยแข่งกับประเทศอะไรมั่ง
เคยสู้ใช่ไหมครับ ไปดูไปดูประวัติเขาข้างบน มองพ่อ มันหมุนท่านี้เหรอลูกพวงมาลัยเรือ
ลำสุดท้ายแล้วอ่ะครับคือ Star of India มันชื่อว่ามันเริ่มจาก Star เพราะมันไปอันแรกของอังกฤษไปอินเดีย
โอ้ ถูกต้องเก่งมากลูก
มีคนครับ
ไม่ไหวใช่ไหม จบแล้วครับ ชอบไหมแบบนี้
ก็ดีนะ เรือสวยดีแล้วก็
ตา
เห็นว่าข้างในเป็นยังไงยิ่งชอบชอบ submarine เท่ดีอ่ะ
ครับแต่เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อไหมแต่ bye bye ก่อน
ไปกินข้าวก่อนบาย